สวัสดีครับนิสิตที่เรียนฟิสิกส์ทุกคนครับ <coughs> ข้อนี้ ทำเล่นๆเรื่องการบวกการคูณเลขนัยสำคัญนะครับหยุดคลิปไว้ก็ลองทำดูแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบคำตอบนะครับ มา ก่อนจะเริ่มทำเนี่ยอาจารย์จะทบทวนความรู้ให้นะครับเกี่ยวกับ การบวกการคูณ บวกลบคูณหารเลขนัยสำคัญนะครับ มันมีความรู้อยู่2อันเท่านั้นเองนะครับนิสิตครับอันที่1ถ้า เอามาบวกเอามาลบกันเนี่ยนะครับคำตอบเนี่ย จะต้องมี ทศนิยม น้อยที่สุด น้อยที่สุดยังไงน้อยที่สุดเท่าที่ตัวตั้งมี นะครับ มีทศนิยมน้อยที่สุด ข้อ2ถ้าเอามาคูณมาหารกันเนี่ยนะครับ คำตอบ จะต้อง มี เลขนัยสำคัญ น้อยที่สุด เนี่ยมี2ความรู้นี้เท่านั้นเองนะครับคราวนี้ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความจำ ให้ใช้เหตุผล เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะครับกรณีบวกลบก่อนนะ กรณีบวกลบนะครับทำไมต้องใช้ เลขนัยสำเลขทศนิยม น้อยที่สุดแทน นิสิตลองคิดตามอาจารย์นะครับสมมุติว่าเราเอา ไม้บรรทัด ไปวัด อะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็น เส้น ความยาวของแท่งเหล็กทรงกระบอกเหมือนที่เราทำแลบก็แล้วกันนะครับวัดค่าออกมาได้อาจจะเป็นอยู่ที่ 5.25 มิล เซนติเมตรนะ 5.25 เซนติเมตร ไอตัวนี้คือเลขคาดหมาย เห็นไหม ไอตัวนี้ก็คือตัวที่ไม้บรรทัดมันจะมีสเกลละเอียดที่สุดก็คือ2ถูกไหม สเกลไม่ใช่2สเกลละเอียดที่สุดก็คือ1มิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็คือค่าเซนติเมตรเนี่ยวัดออกมาได้เท่านี้ นะครับ ในขณะเดียวกันเราลองเอาไมโครมิเตอร์ไปวัดสิ ไมโครมิเตอร์จำได้ไหมไมโครมิเตอร์ ไปวัด ไมโครมิเตอร์ไปวัด ปรากฏว่า วัดออกมาได้ตัวเลข 5.2 4 1 ไมโครมิเตอร์มันวัดได้ละเอียด สุด3ตำแหน่งเลยนะครับถ้าวัดตามค่าคาดหมายนะ3ตำแหน่งเลยนะ แต่ถ้าเราอ่านแบบวิธีปัด มันก็จะได้2ตำแหน่งแต่ถ้าอ่านแบบวิธีปัดก็ต้องอ่านไม้บรรทัดแบบวิธีปัดเหมือนกันในกรณีอย่างนั้นอาจจะอ่านเป็น 5.3 อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็น 5.24 อย่างเงี้ย นะครับ เอาเป็นว่าอาจารย์บอกพวกเราเนี่ยในฐานะที่ เราอ่านแบบเอาค่าคาดหมายด้วย นะครับมันก็จะมีค่าแบบนี้3ตำแหน่งแบบนี้อันนี้ได้2ตำแหน่ง ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงไอ้ตรงนั้นเราไม่ได้เรียนเรื่องแลบกันนี้ในขณะนี้ นะครับ แต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเอา2ค่านี้มาบวกกันเอา2ค่านี้มาบวกกัน นะครับ เอามาบวกกันนะ บวกกันจะได้เท่าไหร่ครับ บวกกันก็จะได้เป็น 10.491 ถูกไหมเอามาบวกกันนะ2ค่าเนี่ยบวกกันได้ 10.491 คำถามคือบวกกันแล้วเนี่ยนิสิตเชื่อไหมว่ามันจะละเอียดได้ขนาดนี้ ค่านี้เป็นค่าคาดหมายค่าเดา คาดหมาย ค่าคาดหมายก็คือคาดเดานั่นแหละครับ ใช่ไหมเพราะว่ามันมามิลเราก็กะไว้ประมาณนี้แหละ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นค่าคาดหมายตัวที่3ไอ้นี่ตำแหน่งที่2ก็คาดหมายแล้วไอ้นี่ก็คาดหมายแล้วนะไอ้ตัวนี้คาดหมายทำให้ตัวนี้กลายเป็นค่าคาดหมาย ไอ้ตัวนี้ก็จะคาดหมายไม่จำเป็นต้องมีค่าคาดหมาย2ค่าถูกไหม มันก็มีค่าคาดหมายค่าเดียวเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เชื่อไม่ได้เลย เอาตัวนี้ก็พอ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องตอบ 4.49 ซึ่งมันมี ทศนิยม2ตำแหน่งก็คือจากไม้บรรทัด มาตอบ ลบก็เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นบวกลบเนี่ยก็คือเราเอาเครื่องมือหยาบกับเครื่องมือละเอียดไปวัดแล้วไปบวกกัน มันก็กลายเป็นของหยาบหมดเหมือนกับเอาปลาเหม็นกับปลาไม่เหม็นไปอยู่รวมกันมันก็เหม็นทั้งสองตัวนั่นแหละนึกออกไหมมันก็อยู่ในข้องเดียวกัน ทำนองนั้นนะครับอันนี้คือเหตุผลว่าทำไม เราถึงต้อง เอาคำตอบที่มีทศนิยมน้อยสุด นะครับ โอเค ส่วนการคูณการหารการคูณการหารมันมีนัยสำคัญอันนี้ให้จำไปเลย ใช้เลขในสำคัญที่น้อยที่สุดอ่ะไปดูเฉลยคำตอบคราวนี้นะครับ อันนี้บวกกัน อาจารย์ตั้งบวกเลยนะ ข้อกอไก่นะบวกกันก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย6 7 55.28 บวกกับ 17.8 อันนี้ก็ได้8อันนี้เป็น0ใช่ไหม อันนี้7บวก5เป็น12 13ลด1 5 1เป็น5 5บวก1เป็น6เป็น7นี่ บวกได้เป็น 73.08 แต่ว่าทศนิยม1ตำแหน่ง เนี่ยน้อยสุดก็ตอบเป็นเท่าไหร่ครับ 73.1 นะ อาจารย์ดูกันบ้านดูอะไรที่เราทดสอบกันมาเนี่ยบางคนปัดไม่เป็น ถ้าไอตัวเนี้ย5ปัดขึ้นนะครับ 2.45 เนี่ยต้องปัดเป็น 2.5 โอเคนะครับ ไม่ใช่ตอบ 2.4 นะอาจจะให้ผิดนะครับ ต่อไปขอไข่ ขอใช้เครื่องคิดเลขหน่อยนะตัวเนี้ย จุด9253คูณ 10.1 คำตอบที่ได้คือ 9.34553 นี่คือคิดเลขอาจารย์ออกมาอย่างนี้ ตอบกี่ตำแหน่งครับเราต้องกลับไปดู ไอ้นี่กี่ตำแหน่ง1 2 3 4เลขนี้สำคัญ4ตัว อันนี้เลขนี้สำคัญ3ตัวต้องตอบเลขนี้สำคัญ3ตัวก็ต้องตอบ3ตำแหน่งใช่ไหม ต้องปัด ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 9.3 9.35 นี่คือคำตอบ นะครับ หวังว่านิสิตจะได้คะแนนเต็มถ้ามีการทดสอบเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ